มีคนโดดท่อ upper engine
ตอนนี้เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี
พี่ไวเห็นเลยเหรอเห็นเลยเหรอ
พี่จอย
มีใครผมโดดท่อมั่ง
ผมเห็น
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 โอ้แล้วได้ฆาตกร wave แรกแล้วโจ๊กเกอร์จะเล่นยังไงวะถามจริงเหอะโอ้โหแล้วได้ฆาตกร wave แรกแล้วโจ๊กเกอร์จะเล่นยังไงวะถามจริงเหอะโอ้โห
ไอ้นายกอะไอ้นายกถ้าถ้าจะแบบเอาผลโหวตทั้งหมดมาใช้ใน turn เดียวอะทำยังไงอะ
ก็คลิกโหวตไปเรื่อยโหวตหนึ่งโหวตสองโหวตสามโหวตสี่โหวตห้าโหวตคลิกไปสี่ทีห้าทีอะเรามีกี่ครั้งก็คลิกไปเรื่อยๆ
ทุกๆการ report หนึ่งครั้งอ่ะได้หนึ่งปุ่ม ต้องเก็บ stack ก่อน
ต้องเก็บ stack ก่อนอุ้ย
ที่มันร้อนๆอร่อยๆใช่ไหมพี่
อันนั้นมันสเต็ก มีคนโดดท่อทุกคน มีคนโดดท่อ upper engine มีคนโดดท่อ upper engine
ตอนนี้เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี
พี่ไวเห็นเลยเหรอเห็นเลยเหรอ
อ่า
เลยกับตากูเลย
พี่ไวพี่ไวโดดท่อใช่ไหมจาก
ใช่
upper engine มา reactor ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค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 
อะไรอ่ะทำไมลุงผมคนเดียวแบบนี้ผมแก้ตัว
พี่ไวโดดท่อออกหาพี่จอยก็ได้เดินด้วยกันอ่ะพี่จอย
มีใครผมโดดท่อมั่ง
ผม
เห็นผมเห็น
ผมเห็น
โอ้แล้วได้ฆาตกร wave แรกแล้วโจ๊กเกอร์จะเล่นยังไงวะถามจริงเหอะโอ้โหแล้วได้ฆาตกร wave แรกแล้วโจ๊กเกอร์จะเล่นยังไงวะถามจริงเหอะโอ้โห มีคนโดดท่อ upper engine
ตอนนี้เลยครับร้อย
อะไรอะจอเชื่อเหอะเป็นในกินเนส
อยู่ข้างบน upper engine อะพี่โดดขึ้นไปได้ไง
เอ่อยี่สิบวิเนี้ยเมื่อกี้ผมเดินไปอ่ะผมไม่เจอศพนะผมเห็นแค่พี่ไวโดดท่อเฉยๆซึ่งผมสันนิษฐานว่าไอเคน่าจะเป็นอะไร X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  Executioner อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
X X ยกเว้น
X
X
หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้หรือว่าแม่ก็โจ๊กเกอร์นะสองอย่าง
เราเป็นนี่เราเป็นนี่
เอ้ย
ว่าใจเราการมันออกเฮ้ยฮัลโหล
เมื่อกี้เราเดินไปเราเห็นท่อกระดึกกระดึกจริงนะแต่ว่าเราไม่เห็นศพเว้ยแต่ว่าเราเป็นโจ๊กเกอร์เราก็มั่วไปก่อนให้เคมมันให้เราเล่น ไป ผมเป็นโจ๊กเฮ้ยเอ้า
เรียบร้อย engineer พี่ไวเป็น engineer แล้ว
เมื่อกี้ยังโดดท่ออยู่เลย
พี่ไวเป็น engineer แล้ว
หรือว่าตำรวจยิงวะ
เราเห็นท่อแม่งมุดปับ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 เลย เสร็จเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยจะวิ่งไปดักดูว่าไอคนที่มุดท่อมั่วๆเนี่ยคือใครพอวิ่งไปดูปรากฏว่าไอคนที่มุดท่อแม่งกลายเป็นศพไปแล้ว
เฮ้ยและไอเคไม่ได้เคไม่ได้เป็นไอ Executioner หรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมมันโบยเคเอ้ยแต่อันนี้เรื่องจริงว่าผมมาเดินไปแล้วมันไม่มีศพเว้ย
ไม่ผมว่าไอเอ็กไอ Executioner ผมว่าน่าจะเป็นอเล็กพี่เพราะว่าอเล็กก็เป็นคนบอกว่าพี่ไวแน่นอนพี่ไวแน่นอน
อ่า
พี่พี่
พี่ยังไม่รู้ศพเลยใช่ไหม
พี่จอนก็เห็นพี่จอนก็เห็นคือเขาเห็นกันหมดเว้ยแล้วจริง
อ้าวชิบหายแล้วนี่ไม่ไม่ต้องหาฆาตกรแล้วมั้งหา Executioner อย่างเดียว
เหือของใหม่พี่เหือของใหม่
เออของใหม่อยู่ฆาตกรมึงชนะไปแล้วกันโอ้โห ดาวน์โหลดทำเพื่อดาวน์โหลดดึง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  คุณสู้นะคะขอบคุณนะครับอุ้ย
พี่พี่จอยจอยครับเมื่อกี้มีบุบบุบขึ้นไหม
เฮ้ยทำไมคนที่มันสงสัยผมสงสัยแม่งตายหมดเลยวะ
ผมพูดได้เลย
พี่จอย
แลมตันไม่ใช่แน่
พี่จะบอกอะไรให้นะ เพราะว่าถ้าพี่พูดประโยคขึ้นมาประโยคนึงนี่คือ เราได้ฆาตกรเลยนะ
โอ้ยขอเลยพี่ขอเลย
อ่ะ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  The color appear to be a darker color. The killer appear to be a darker color.
ๆมีแค่ใจร้าวกับพ่อบ้านครับสองคนเท่านั้น
อ้าวก็เป็นใจร้าวแล้วนะสิผมไม่ได้เป็นนะ
อะไรนะ
พี่คนที่เป็นที่ไหนจะบอกว่าตัวเองเป็นเรา
อะลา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  อย่างนี้แสดงว่าผมก็จะอยู่รอดปลอดภัยในอีก wave หนึ่งเนาะ skip skip
ใครบอกว่ากูเป็นงูพิษนะตะกี้ใครบอกว่า
ฆาตกรฆ่าผมหน่อยสิฆาตกรฆ่าผมหน่อยใจเราจะได้โดนโหวตออกผมเป็นโจ๊กเกอร์พอดีบอยที่ถูกคนตัดจัด
ต้องดูเองนะอเล็ก เอาเป็นว่าพี่จะปา
วันนี้เป็นทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองโดนโหวตออกครับ แล้วตัวเองจะชนะคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ดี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 อ่าใจลาวใจลาวใจลาวลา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 ผมน่าจะไม่ตายละอันเนี้ยเพราะว่าเพราะว่าผมก็ใจร้าวอ่ะเป็นคู่กันอยู่ถูกไหมผมมีผมไม่มีปุ่มแล้วนี่หว่า ผมไม่มีปุ่มแล้วนี่หว่า ผมไม่มีปุ่มแล้วนี่หว่าโหเอ้ย นั่น เอ้ยหมอตาย
หมอตายฆาตกรตัวมาปาดด้วย
อ่าผมกับใจร้าวทะเลาะกัน พี่อังโหวตศพเหลือแลมตันเหลือทีมพีเหลือจอห์นสโนว์อะ
ไม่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 อเล็กกับผมปลอดภัย
อ้าวว่าไงเขียว
จอสโนอีกแล้วเหรอ
พี่พี่มันตีกัน
แลมตันนะภู
อะไร
สีเข้มนะอย่าลืมนะ
ได้ขีดสีเล่มนะสีเข้มก็ลืมอย่าลืมเอาไงอ่ะจะจะเอาแลมจะเอาจอห์นสโนว์หรือจะเอาใจร้าวก่อนเรา
ตัวเองก็สีอะไรละเราอะ
อุ้ยดูดิครับเขาลุมผมอะครับเขาลุมผมอะ
ไม่ก็คุณโบ๊ทผมผมมาเดินไปทางขวาตอนนี้ผมยังอยู่ lower อยู่เลย
ที่บอกว่าพี่แลมตันกับอเล็กพูดกันเนี่ยแต่พ่อบ้านไม่มีใครเลยนะ
และใจร้าวพูพูจอห์นสโนว์เหรอ
ก็ไม่ได้พูดพี่
อันนี้
ผมเดินคนเดียวครับผม
ไม่เพราะผมผมเดินคนเดียวพี่ผมยังไม่เจอพี่จอนเลย
ฟังผมนะ เวฟนี้ต้องมีคนตายเท่านั้นครับ
มันต้องออกใช่ต้องโหวตต้องโหวตต้องโหวต
บ้านก่อนเลยนะครับผมไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
เกมเล่นเล่นเกมมันระบบเองเดี๋ยวเราค่อยเฉลย
เป็นไงล่ะไอ้ลูกงูตรงหน้า
บอยนี่ถูกคน
อะไรวะคืออะไรวะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย